สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกันด้วยกันนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับพี่น้อง วันนี้ผมจะพามาชม หกหกสี่ศูนย์ตัวแรงประจำทีมงานนะพี่น้อง ตัวแรงประจำช่องผมเลยนะครับครั้งนี้ ผมเป็นอย่างนี้ รถเจ้าของเองรถรถพี่ซ้ายครับผม อ่าประเดิมล่องแรกแล้วครับพี่น้อง วันนี้มารับจับครับพี่น้องเอารถมาออกกำลังกาย นี่ครับ พื้นที่ไถที่ ตรงนี้ปลูกยางครับผม พื้นที่เพิ่นว่าหาไร่ครับ ห้าไร่นะครับแต่ว่ามันหนัก หาไร่แต่ว่ามันเป็นมณฑลนะพี่น้องไถนั้นแล้วได้แบบนี้ แต่ก็จะแบ่งเป็นสองงานครับผม เอ้เรามาอยู่กับหกหกสี่ศูนย์ตัวแรง ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณไปยังสปอนเซอร์หลักของช่องเพทาย Channel ด้วยนะครับผม ที่เล็กโมดิฟายนะพี่น้อง ผู้ให้ความสนับสนุน แล้วก็ผู้ support อยู่ข้างหลังนะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปไหนไม่ว่าจะทำอะไรนะครับผม พี่เล็กแกก็คอย support ผมตลอดนะครับผม เอาบอกถึงใครถึงเล่าแกมกันไปโลดครับพี่น้องช่องผมไม่ต้องเอียงมากมายดอก มุมนี้อาจจะเป็นมุมย่อนแสงแน่หน่อยนะครับ นะครับเดี๋ยวเสียลั่นเพิ่นฉีดเริ่มมันเล่งเลยจังหน่อยนี่ เอาจวด เสียงไหมพี่น้อง สุดจัดสุดจัดโอ้ โหมึงเราพี่น้องขี่ไทยแม่ศาสตร์ดีครับ มาแล้วครับผม ไปจวดเพ่จวด จวดพี่น้อง จวดอีกแล้วผมจวดอีกแล้ว โอ้ เสียงไหม จวดวะพี่น้องจวดวะ จวด ทั้งไทยทั้งเกตบาน สุดยอด สุดจัด ความแรงความไว ความคล่องโตเนี่ยต้องยกให้เพิ่นเลยนะครับ หกสี่ศูนย์ครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่น่าใช้นะครับผม อมตะอมตะ พอเมืองกี่ไทยพี่น้องศาสตร์พ่อศาสตร์ ไปแล้วพี่น้อง ศาสตร์เป็นศาสตร์กี่ไทย โคตรแล้วพี่น้อง เมืองกี่ไทยศาสตร์ดีครับ โอ้ โอ้ ดินอืดดินอืดพี่น้อง ฝนตกเศร้าไหม แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับสำหรับหกสี่ศูนย์เอา โอ้ ตายผม เจอคันนี้ย่ำเลย เมื่อยตลอดผมนะ เจอคันนี้เมื่อไหร่ ขาลากทุกทีเลยผม รับรถมาก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเป็นขับรถมาก่อนนะคลิปนี้ผมสิถ่ายแบบ เลี้ยวๆบ่ค่อยตัดนะพี่น้องเอาแบบสดๆเลย เดี๋ยวบ่ตัดหลายนะ เดี๋ยวบ่มีมุมภาพไปเห็นนะพี่น้อง สิถ่ายเห็นการทำงานแบบ เต็มรูปแบบเลยนะครับผม แต่ว่ากะอาจจะถ่ายบ่ให้ กะอาจจะถ่ายบ่จบนะพี่น้อง บ่แม่นอาจจะถ่ายบ่จบเลยอาจจะถ่ายจนไถบ่แล้วนะ อันไถถ่ายจนไถแล้วมันสิโดนโพดนะ เออ ตรวจจ้าขนาดพี่น้อง ใครแต่มันมวยาวเนาะแต่ยาวเนี่ยโอ้ตายผมเลย แก้วแก้ว สุดจัดสุดจัด ดินพ้นตกไหมพี่น้องมันอยากอืดครับผม แต่ว่า สำหรับรถไถไถแบบสี่แล้วผมว่ามันดีจะมาไงเนาะพี่น้องเนาะ ไปจวดพี่น้อง โอ้ จวดจวดครับผม จวดเป็นจวดครับคุณน้องจวดเป็นจวด ใครจะมันมาเงา อ่าเมื่อย เสียงมันดุดันนี่เลยนะพี่น้องเนาะ พวกเสียงเอ้ย อาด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 ไปเลย สุดจัดพี่น้องสุดจัด โอ้ ขัดถ่ายมันจะคืนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ขัดถ่าย แต่ว่าถามว่าไถตรงว่าตรงอยู่เด้ สุดยอดเลยครับ อ๋อยอดเสียงครับพี่น้องข้างนี้ ให้ในตำรวจยาวเนาะ แต่ยาวเลยโอ้แล่จะปวดขาไปแล้วผม ผมแม่นนั่นดอกครับมักแล่นน้ำรถไถ ส่วนตัวก็เป็นคนมักรถไถนะครับ ก็เลยแลน <laughs> เอา ฟังเสียงรถพี่น้อง เอิดเป็นเอิด <laughs> แต่มาใส่ปัญหาสำหรับหกหกสี่ศูนย์เขาแรงอยู่แล้ว เดี๋ยวรอติดตามโปรเจกต์หน้าครับพี่น้องครับนี่ พี่เล็กเพิ่นจัดให้ครับพี่น้อง พี่เล็กโมดิฟายจัดให้ครับ เพิ่นเอาเทอร์โบสิบล้อมาใส่ให้ <laughs> รถไม่พังดังแน่ครับท่าน ลองมึง อ่ะพี่น้องมาฟังเสียงไกลๆยังน้อยเฮา ว่ามันสิจวดซ้ำใด ขี่ไถแม่ศาสตร์ดีครับ ขี่ไถศาสตร์ดีครับพี่น้องเอ้ย โอ้จับงานใหม่แล้วครับพี่น้อง เผลอแป๊บเดียว <laughs> เมื่อกี้ผมไปทำธุระแป๊บเดียวกลับมามันจับงานใหม่แล้วครับ โอ้แปลงนี่ไถแบบชิวๆเลย ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ แล้ว สุดจัดสุดจัด ยังคงความแรงเหมือนเดิมนะครับผม ครับงานใหม่รอบนึงแล้วครับ อ้าวคลิปนี้เข้ากับถ่ายแบบ เรียวๆนะครับผม แบบไม่ค่อยได้ตัดมุมมุมกล้องนะครับถ่ายแบบ ถ่ายแบบมึงง่ายๆเลยนะนะ เนี่ยครับมันยังมันยังเปียกๆอยู่ครับดินเนี่ย อืดเป็นอืดเลย ถามว่าไถยากบ่ถ้าเป็นสำหรับเผาเดียวก็ไถยากนะพี่น้อง ไถยากบักคักเลยล่ะให้มันเผาเดียวนะเพราะว่าฝนตกไม่ไหมอยู่นะครับ ดินมันดินมันเปียกแต่ข้างหน้านะครับเพราะว่า พระเจ้าไถไปรอบนึงแล้ว มันเลยอมน้ำนะครับ เวลาฝนตกมามันอมน้ำเวลาเขามาไถเนี่ยมันก็อืดนะพี่น้อง รุ่นขนาดหกหกสี่ศูนย์ยังอืดเผาเดียวไม่ต้องถามเลยครับ <laughs> เห็นนะครับแปลงมันไม่ยาวครับผมแต่ว่ามันกว้าง ผมก็เลยบ่ค่อยได้ ถ่ายแบบมุมกล้องเท่าใดครับเพราะว่ามัน มันแผ่นกล้องมันตามมันกะ มันกะพอได้อยู่นะครับพอเห็นอยู่นะ อันแปลงยาวๆมันต้องตัดพี่น้องบ่ตัดบ่ได้ บ่คือไทยรถไถต่ำต่อเด้ ไทยรถไถต่ำต่อยืนท้ายมองเดียวได้นะพี่น้อง ถ้าจะให้ผมไทย รถไถให้แบบบ่ต้องตัดนั่นโอ้ย แล่นไปกลับมันก็สิบนาทีแล้วเนาะแปลงได้ยาวๆคนเมืองก็สิรู้เรื่องหมดเนาะ <laughs> มันก็ต้องได้ตัดนะครับบาง บางโอกาสนะพี่น้องบางโอกาสเท่ากับบ่ตัดบางโอกาสเท่ากับต้องตัดนะ อันนี้ก็พูดถึงเรื่องตัดคลิปเนาะ <laughs> คือว่าล่ะเฮ็ดน้ำข้นเฮ็ดน้ำยากกันเลยพี่น้อง ก็เอา เอาง่ายๆนะพี่น้องเอาเอาที่ผมสบายใจ <laughs> ฮะ ไปทายมึงอีกรอบครับพี่น้อง กสิราจากกันไปนะครับผม คลิปนี้ก็ ทายให้มึงแบบ ชิวๆเนาะ บ่ต้องซีเรียสอีหยังมากมายบ่ต้องบ่ต้อง action อีหยังหลาย นี่ล่ะถ้าทายแบบธรรมดากระทายสิแหละพี่น้อง <laughs> หมุนไปหมุนมาจังสิยางคนไหนคนหนาคนหน้าคนหลังจังสิแหละ ผานเพิ่นสาดดินดีขนาดครับ ขนาดดินเปียกๆคักๆก็ยังดินน้อยมันหุบคือเก่านะพี่น้องเนาะ ของแท้ของแท้ อ่ะโอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกะพามาชมหกหกสี่ศูนย์ตัวแรงประจำทีมงานเฮาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายขั้นใดไปทายอยู่ใสนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะมันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ